โอ้บรรยากาศครับ ทีมงาน ลูกกุ้งตัว2 บาทนะครับก็ได้นำส่งเกษตรกรครับพี่น้องที่เคยสั่งกันครับ เป็น สั่งน้ำเฮาทีมงานคือเก่าครับดูแลครับให้คำปรึกษา ตลอดระยะการเลี้ยงครับนี่ครับโอ้อ่างเก็บน้ำครับ โอ้อ่างใหญ่ครับ อ่างใหญ่ครับ ครับไก่หอดแล้วครับเบิ่งเอาจังไปเบิ่งบรรยากาศการปล่อยกันครับ โอ้ครับน้ำยังหลายกันอยู่ครับเก็บไว้แล้งกัน เอาไก่ฮอดแล้วเดี๋ยวจังไปเบิ่งบรรยากาศการปล่อยหน้าบ่อกันครับ การ กุ้งก้ามกรามครับ บ่อเคยปล่อย แต่งวดนี้น่าจะเยอะหน่อยน่าจะ เอาไปฝั่งนู้นด้วย เยอะมาก สวยครับบรรยากาศครับบ่อเคยลงครับ